วันนี้ได้มีโอกาส มาชื่นชมบุญบารมีของพระครูไพศาลชัยกิจ เจ้าคณะตำบลไพศาลฝ่ายธรรมยุต ได้สร้างทำครัว ที่วางชั้น สิ่งของต่างๆ นะเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยเจ้าวาดวัดป่าไพศาลตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ นะมันทำเองทั้งหมดนะ นี่ ก็พอดี <coughs> ได้มีโอกาสมางานแถวตำบลไพศาล เมื่อเช้าก็ฉันเช้าที่บ้านหนองแสง ก็มีพระครูไพศาลชัยกิจก็เลย ฉันเสร็จ ท่านก็พาแวะมาเยี่ยมชมมาดู การทำงานของพระคุณท่าน รู้จักพระอาจารย์ยูนเนาะพระครูไพศาลชัยกิจพระอุปัชฌาย์ เจ้าคณะตำบลไพศาล ลงมือทำเอง ก็มาดู ความเจริญรุ่งเรืองการพัฒนาการของวัดป่า นะโยมบริจาค สร้าง ห้องน้ำเป็นกุฏิสงฆ์เป็นโบสถ์เป็นสารพัดสารเพท่านก็ลงมือ ก็ได้ ก็จะมีคณะญาติโยมที่เป็นสายบุญสายศรัทธา มีมากร่วมบริจาคเป็นร้อยเป็นพันมากกว่านั้น ก็ท่านก็ลงมือทำมีสิ่งของมานะ วัดใหญ่เฉพาะป่านี่เกือบ80 ไร่นะตรงนี้ วัดป่าไพศาลตำบลไพศาล สาธุ จ้าเจริญพรจับกังบ่จับกังนี้ หรือช่าง <laughs> จับกัง นี่ก็ลูกมือของพระครูไพศาลชัยกิจ ก็มีแม่ชีด้วยเนาะ แม่ชีเป็นอะไรเป็นจับกังบ่
จ้า
ที่
นี่จับกังว่างงานแล้วจ้า
ไม่แม่ชีน่ะเป็นอะไร
จับกังจ้ะ
จับกังนี้
จ้ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เป็นหัวหน้าในช่างหรอ
หัวหน้าคนนี้
นี่ก็นี่บ่โอ้นี่
คนนี้หัวหน้า
นี่หัวหน้าบ่ นี่โฟร์แมนเหรอ นี่
มีฝีมือด้วย
ฝีมือสุดยอดนี่ พระครูไพศาลชัยกิจเด้อนี่พระอุปัชฌาย์ โอ้โห หายากหายาก วัดป่าไพศาลตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เด้อ เก่งเนาะ เก่งแท้เนาะ เก่งทุกด้านเลย เดี๋ยววันนี้จะมีโยมถวายหมูกระทะวันนี้นะ
ทำงานก่อนเดี๋ยวไม่คุ้มค่า
บัด บ้านก่อนจะถึงเวลาเพลก็มาทำงานก่อนว่าอย่างนั้น ก็ชวนพระครูปลัดมาดูงานด้วยเมื่อเช้ากับฉันด้วยกัน
อ๋อตัวเอง
ก็เลยว่าแวะมา
นี่เราวินเทจ
ขี่รถคันใหม่ด้วยจะซื้อรถคันใหม่ต่างหากเนาะ
ដាក់ត្រូវមកទៀត
ก็เลยขี่รถเล่นมา <laughs> เอาละอันนี้ให้ดูพระธรรมเนาะดูพระธรรมเนาะ
คือพระธรรม
เนาะ
ถูกแล้ว
อย่ามาเอาแต่สิ่งไม่ดีออก
เดี๋ยวจำ
นะพระดีก็มีมากมายโยม
เป็น
ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ก็20 กว่าปีแล้วแหละเนาะ
ก็บาน
ก็คงจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาญาติโยม มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างผิดบ้างถูกบ้าง ไม่ใช่จะวงการพระนะตำรวจก็เหมือนกัน หมอก็เหมือนกันทหารก็เหมือนกันเด้อ
เอาน้ำ
นะอย่าเอาประเด็นว่าพระไม่ดียุบพระออกตำรวจไม่ดีทำไมไม่ยุบตำรวจให้หมดเนาะนักการเมืองดีบ้างไม่ดีบ้าง ไม่ใช่พระไม่ดีหาเรื่องแต่พระไม่ดีไอ้พวกนักการเมืองนี่ไม่ดีก็ทำไมไม่ยุบให้หมดอ่ะยุบอะไรแต่พระ
เย
<laughs> เนาะมันก็ธรรมชาติ
ลา
มันก็มีดีบ้างไม่ดีที่อยากให้สะท้อนนะครับ สังคมยุคใหม่ก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไป ดีเราก็ชมไป ไม่ดีเราก็บางครั้งก็กระบวนการเขาก็มีกฎกติกากฎเกณฑ์ก็ว่ากันไป ไม่ใช่เห็นกระแสมาก็โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างเดียว ไม่ดีทุกวงการแหละแต่มาว่านี่ความคิดส่วนตัวนะ ไม่ใช่ไม่ดีเฉพาะพระตำรวจก็ไม่ดีก็มีทหารไม่ดีก็มี นักการเมืองไม่ดีก็มีเนาะเราก็หาวิธีการป้องกันแก้ไขเอานะไม่ใช่หมาไม่ดีไปฆ่าหมาหมดทั้งประเทศมันก็ไม่ใช่ ไอ้หมาไม่กัดก็มีหมากัดก็มีแบบนี้นะ มันก็มีทั้งดีทั้งด้อยตำรวจดีก็มากมายตำรวจน้ำดี ครูดีก็มากมาย นักการเมืองดีก็มากมายถ้าไปมองพระดีก็มากมายเหมือนกันเช่นเดียวกันนะดังนั้นก็พยายามหาวิธีการป้องกันเอาก็แล้วกันสาธุสาธุ